พามาคิดงวด ADV350 กันค่ะ นี่ อันดับแรกนะคะ เอาราคาตั้ง ลบเงินดาวน์ค่ะ จะได้ยอดจัดหรือยอดกู้นะคะ ราคาตั้งของ ADV350 ตัว Roadsync ของเราจะอยู่ที่ 186,900 อันนี้คิดเงินดาวน์อยู่ที่ 20% 37,400 นะคะ เพราะว่าจะได้ดอกต่ำสุดอยู่ที่ 4.5 ค่ะ จะเท่ากับยอดจัดอยู่ที่ 149,500 ค่ะ พอได้ยอดจัดแล้ว เอามาคูณกับดอกเบี้ย ในที่นี้ดอกเบี้ยคิดเป็นต่อปีนะคะ จะเท่ากับ 149,500 คูณกับดอก 4.5 ต่อปีค่ะ ได้ตัวเลขเป็น 6,727.50 ค่ะ ตรงนี้เป็นดอกเบี้ยต่อปีนะคะ เอาดอกเบี้ยต่อปีที่ได้ คูณจำนวนปีที่จะผ่อนค่ะ ในที่นี้คิดยาวสุดเลยค่ะ 5 ปี เอา 6,727 บาท 50 สตางค์คูณ 5 ปีค่ะ จะได้ตัวเลขดอกเบี้ยตลอดสัญญา ซึ่งก็คือ 33,637 บาท 50 สตางค์ค่ะ เอาดอกเบี้ยที่ได้มาบวกกับยอดจัดด้านบนเลยค่ะ ก็จะเท่ากับ 33,637 บาท 50 สตางค์บวกกับ 149,500 ค่ะ จะได้ตัวเลขเช่าซื้อนะคะ ตัวเลขเช่าซื้อก็คือ 183,137 บาท 50 สตางค์ค่ะ เมื่อเราเอายอดเช่าซื้อตรงนี้ หารจำนวนงวดที่เราผ่อน 5 ปีก็คือ 60 งวดนะคะ หารออกมาเลยค่ะ เราก็จะได้ค่างวดแล้วค่ะ อยู่ที่ 3,000 กับ 53 บาทต่องวดนั่นเองค่ะ ส่วนท่านไหนที่ขี้เกียจคิดงวดนะคะ เซลล์พี่นกก็เอาตารางมาไว้ให้แล้วค่ะ อันนี้คิดงวดไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ทั้งรุ่นที่เป็น Standard และรุ่นที่เป็น Roadsync Type เริ่มต้นที่ 0 บาทเท่านั้นนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ 0 บาทค่ะ ค่างวดก็ตามตารางเลย 60 งวดอยู่ที่ 4,200 นิดๆเท่านั้นเองนะคะ ADV350 Roadsync Type ที่ชาญยนต์หรือว่าที่เซลล์พี่นกนะคะ เราขายเท่าราคาแนะนำคือ 186,900 ค่ะอ้ออีกนิดนึง อันเนี้ยขายราคาเท่าราคาแนะนำแล้ว จ่ายเพิ่มแค่ประกันภัยรถหายนะคะ 1 ปี 3,500 2 ปี 5,500 ค่ะ และก็จ่ายเพิ่มทะเบียนพรบอีก 2,000 เท่านั้นนะคะ รถยังไม่มีให้ แต่สามารถจองได้นะคะ ที่เซลล์พี่นกรับรองว่าคิวสั้นรับรถไวแน่นอนค่ะ สนใจแอดไลน์มาคุยกันได้นะคะ เอา QR code ไว้ให้แล้ว ทักมาได้เลยค่ะ